ปานแผ่นดินปีนบายเอาสิ้นมาเช็ดน้ำตา ฮู้ว่าเพิ่นมีภรรยา ต้องน้ำตาไหลนอง ไม่เจตนา รักคนที่มีเจ้าของ เอาแค่นี้ละเนาะจ้าพี่น้องจ้า ยายน้อยร้องบ่ได้จ้า มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งดอกอัญชันไปนำจ้ะ ในป่าที่ยายน้อย ใกล้ๆหม่องยายน้อยเฮ็ดงานนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวจ้า ตำซั่วข้าวปุ้นคือเก่าล่ะพี่น้อง โอ้ย สวัสดีได้พี่น้อง เนาะ เบิ่งแนวกินยายน้อยนี่จ้ะ ไข่ต้ม ไข่ทอด ปลาแห้งทอดพี่น้อง ซั่วข้าวปุ้นคือเก่าล่ะจ้ะ โอ้ หวัดดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะ ลืมข้าว ผักก็บ่มีหม่องตั้ง แต่ว่าบอกเขาเฮ็ดโต๊ะให้แล้วล่ะจ้ะ มีร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่ใกล้ยายน้อย แต่ว่าเขามาจอดรถหม่องที่ยายน้อยดูแลเนาะ ก็เลยบอกเพิ่น เพิ่นเลยว่า เดี๋ยวสิเฮ็ดให้อยู่ เนี่ย ให้เพิ่นเฮ็ดมาประมาณนี้ สิได้ตั้งกับข้าวแม่จ้ะ สิได้ตั้งแนวกินนะพี่น้องเนาะ พี่น้องสิได้เห็นนำ อันนี้ก็อดสากินกับยายน้อยไปก่อนได้อจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> มา มาพี่น้อง จะสิกินหยังแหม ตอนแรกยายน้อยว่าสิไปซื้อปลาแซลมอนอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่ามันสิฝนคือจังสิย้อยลงมานี่แหมพี่น้อง ยายน้อยก็เลยกินก่อนซะดอก กระถินจ้ะ กระถินริมรั้วเก็บมาหั่น มีเสียงรถเสียงนั่นเสียงนี่แน่เด้อพี่น้องจ้า หม่องเฮ็ดงาน ข้าวเหนียว 10 บาท ยายน้อยบ่ได้กินยามมื้อคืนเนาะ ว่าสิกินก็เกือบ 2 ทุ่มแล้วไหมจ๊ะ ทั้งเฮาคนมีอายุแล้วนะพี่น้อง ระบบย่อยบ่มีแล้ว บ่ดีแล้ว ระบบเผาผลาญก็บ่มี บ่ดี หิวพี่น้องหิว ซั่วข้าวปุ้นซื่อเนี่ยแหละจ้ะ ปลาแห้ง เรื่องไข่ต้มไข่เป็ดเด้อนี่พี่น้อง มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันจ้ะ ไข่เจียวเพิ่นก็แซ่บอยู่ซื้อเบิดซุอย่าง อย่างละ20 30จ้ะพี่น้อง ไข่หน่วยละ10 บาทไข่เป็ด โอ้ย ขากล้องเหี่ยพี่น้องมัน อัน น็อตดำๆเนี่ยจ้ะหลุดออกจาก มันพิการ กำลังกินข้าวแซ่บๆ ไม่เห็นได้กินแล้วพี่น้อง รอขาโต๊ะกันจ้ะ เผ็ด หักได้หน่อย กระถินริมรั้ว มันพี่น้อง โอ้ยคนไทยหนึ่งเขาขาย เหนียว ซื้อย่ำไหนเป็นย่ำนั่นเจ้าเนี่ย ข้าวเหนียวให้คือข้าวเย็นนี่ไหมพี่น้อง ไม่จากบ่าย เผ็ด ข้าวเหนียวครับ เผ็ดจ้ะ อันตำเนี่ยยายหน่อยเฮ็ดเอง พวกมาตำน้ำ เดี๋ยวยายหน่อยในโต๊ะมากัน ขากล้องอันดำๆนี่หน่อยจักมันล่นไปใส่มาหั่น มากินปลาแห้งจ้ะปลาเคโกะ ปลาแห้งไฟขึ้นนะพี่น้องเนาะ ส่วนจ้ะยังไม่นะ <laughs> น้ำลายอยู่เด่นพี่น้อง ได้ยินเสียงยังหน่อยมาเนาะ ลูกสาวสั่งไม่ให้อยู่จ้ะ ว่าท่านมาหอด ว่าอีก <coughs> กินเผ็ด มาสวัสดีให้พี่น้องฟังอยู่ ยังรถมาแล้ว <laughs> ข้าวยังจ้ะ ยายน้อยกินตำซั่วครับ เก่งแท้มื้อนี้ นอนคิดหอมๆ อยู่พี่น้อง อยากกินปลาแซลมอน มื้อนี้เป็นวัน <coughs> หยุดอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้ะ เป็นวันที่คนไทยจดจำไปตลอด เสียใจทั้งประเทศ ข้าวเหนียวนี่ถ้ามันกินบ่แซ่บเลยพี่น้อง โอ้ย สาธุเด้อผู้ข้า มันเหนียวแฮงจ้า เหนียว เหนียวกับเหนียวแบบบ่แซ่บที่ไหน นึ่งข้าวบ่เป็นแฮะ สมพอมันขายบ่ดีละแม่เจ้านี่เนาะ นึ่งข้าวแบบใด ไข่ต้ม ไข่ทอด ปลาแห้งทอด ของกินง่ายๆ จ้ะ เป๊ปซี่ รสชาติของคนรุ่นใหม่ <laughs> คนรุ่นเก่าอยากกินนำ อันที่ยายน้อยร้องเพลงเด้อพี่น้อง มีหมู่เพิ่นขอมาให้ร้องจ้ะ <laughs> ยายน้อยก็ร้องตามกระเยิมเนาะพี่น้องเนาะ ร้องบ่เป็นดอก ร้องบ่อันนี้ดอก ก็ยังว่าเสียงจาง ไหลเรือไหลเดิง ร้องมื้อละวรรคมื้อละท่อน ยายน้อยเป็นสาวกของดอกรักดวงมาลาจ้ะ <laughs> มักดอกรักดวงมาลาครับ อัน อิมประภัสราก่อนนั่นแหมพี่น้อง ฮักอ้ายหลายตายกะซ่างไหมจ้ะ ร้องมาจังไหนฮือยายน้อยพัดทินจะร้องได้บ่ <laughs> ฮักอ้ายหลายตายกะซ่างไหม มาไหนฮือ คือบ่ออก เออ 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 อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ <laughs> ฮักอ้ายหลายตายกะซ่างร้องว่าจังไหนเนาะ อิ่มแล้วจ้ะ เฮ็ด นี่แม่ขอยมีสวนบักพริกบักหลายพี่น้อง เอามาเท่าไรก็ได้ว่าตั้งเขามี แบ่งแดงๆ จะฆ่าให้ตายเชียวหรือ อ่ะเนี่ยเฮ็ดได้จ้ะเนี่ย เดี๋ยวหน่อยเศร้าอัดคลิปแล้วเดี๋ยวหน่อยก็ สิ ค้นหาเพลงอยู่จ้ะ พี่น้อง ยอดซับยอดวิวเยอะหน่อยแม่ ก็ตก ตกตกพี่น้อง ตกคัก พี่น้องเขามาเบิ่งกับซ้ำเก่าอยู่ได้จ้ะ แต่เป็นอย่างวิวเยอะหน่อยบ่คืน หน่อยก็นอนคิดอยู่เด้ นอนคิดนั่งคิดอยู่ มันบ่ขึ้นแต่ยายน้อยก็จะคิดจ้ะ อย่างนี้ช่องยังไงเพิ่นว่าเนาะช่องเสกสรรปั่นยูทูบเพิ่นว่า เราขยันลงคลิป สมมุติว่า คลิปนี้ได้2วิวคลิปนั้นได้2วิวมันก็ยังเพิ่มไปดีกว่านานๆเราลงคลิป เดียวเพิ่นว่าจังซี่เนาะ เพิ่นเว้ายายน้อยก็ไปฟังว่า ถ้าผู้สิเฮ็ดถ้าผู้เฮ็ดใดเฮ็ดม่วนๆโดนๆมาพอกัน ก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะพี่น้องแต่ยายน้อยมาถึงจุดที่ว่า สั่งยายรายได้นี่แล้วยายน้อยก็อยากกระเตื้องเจ้าของแน่นอนจ้ะกระตุ้นเจ้าของกระเตื้องเจ้าของขึ้นนะพี่น้อง แต่ว่า นี่ก็บ่ทันได้รับพินรับหยังนำเพิ่นดอกพี่น้องจ้าจักสิได้บ่ เข้าไปเช็คเบิ่งเหรียญก็บ่ทันได้พอ10เหรียญอยู่ โอ้ยบ่ทันบ่อยากจากพี่น้องเวลานั้นแห่งไรมา <laughs> อยากเว้าอยากจา อยากแบบว่ามื้ออื่นอาจสิบ่กินหยังเด้อพี่น้องอาจสิมาชวนพี่น้องเว้าสิเว้านิทานแน่สิเว้าชีวิตยายน้อยแน่ให้ฟังเนาะจ้ะละครชีวิตของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะบ่คือกัน ละครชีวิตของยายน้อยก็ บ่ทันได้ขอ บอกเพิ่นอยู่ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงที่ยายน้อยสิต้อง ที่ยายน้อยเว้ามาก็คือเรื่องจริงของยายน้อยจ้ะ ที่ยายน้อยจะอยู่กับลูกกับหลานจะอยู่กับลูก เพราะว่า พอเด็กน้อยเพิ่นก็ไป พอผู้ใหม่เอาผู้ใหม่น่ะเนาะจ้ะชีวิตคนเฮามันก็ต้องเป็นจังซี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นำกันมา20 ปีจ้ะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้ออื่นยายน้อยจักสิเว้าเนาะจ้ะเสียงมักอะโลมาน่ะเพิ่นขายบักพร้าว4 ลูก 50 10 ลูก 100พะนาพี่น้อง อยากให้เฮาซื้อน่ะนะเนาะจ้าเนาะ ไอ้แผนการขายเพิ่นเนาะพี่น้อง เอาละจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายน้อยก็พาพี่พาน้องกินซั่วขนมจีนแล้วก็ โอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ เลิฟๆ จ้า สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า